ครับ
มากันที่ข่าวดีของคุณชมพู่ดีกว่าค่ะ เขาบอกนะคะว่าข่าวลือนี้น่าจะเป็นจริงที่สุดแล้วกับเวลาฤกษ์ดีในการแต่งงาน
โอ้โห
บางคนว่าเมษาบางคนว่ามีนา แต่ล่าสุดนี่บอกชัวร์และกุมภาค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าก็ต้องมีการบอกแล้วดิถ้ากุมภาจริงก็ต้องบอกสื่อมวลชนเปล่า
ก็ไม่รู้ไงมีเหตุผลไง
เออ
ช่วงนี้นะคะนักข่าวแปลงร่างเป็นหมอดูกันทั่วหน้าค่ะโดยเฉพาะจ็อบหาฤกษ์วิวาของว่าที่คุณนายชมพู่กับน็อตวิศรุตว่าจะไปลงเอยกันที่วันไหนนะคะเดือนไหนหรือว่าเมื่อไหร่กันแน่ล่าสุดข่าวลือว่าเธอจะสละโสดเดือนเมษายนแล้วก็มีอีกระลอกนะคะบอกว่ามีนาคมขอบอก2อันนี้นะคะโยนทิ้งไปได้เลยค่ะเพราะวงในให้ข่าวมาว่าฤกษ์ที่ถูกต้องก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองแล้วก็มั่นใจเพิ่มได้เลยนะคะเพราะว่าช่างทำผมช่างแต่งหน้าถูกจองตัวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะรวมถึงชุดแต่งงานด้วยแต่สาเหตุที่เธอยังไม่ยอมปริปากไม่ใช่ไม่อยากบอกนะคะแต่ว่าบ้านของว่าที่สามีเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องโชคลางสุดๆค่ะ
เออ อ๋อ คือว่าจริงไม่จริงเรื่องเนี้ย
มีสิทธินะ
ไม่งั้น ที่เขาบอก confirm ช่างนู้นช่างนี้เขาก็ต้องคุยกันอยู่แล้วอ่ะตามสไตล์อ่ะนี่ชมพู่จะแต่งงานไหมนะเธออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูก ใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่เธอก็ต้องออกมาปฏิเสธ
เออ ครับ ถูก
หรือว่าจะออกมาแบ่งรับแบ่งสู้ก็ต้องรอดูกัน
พูดอะไรมากไม่ได้ถ้าเกิดว่าถ้าเขาเชื่อในเรื่องของโชคลางจริงๆก็ต้องรอนิ่งไว้ก่อน
ค่ะ จริงเพราะบางคนไงคุณเมย์เฟื่องอารมณ์กับพี่หนุ่มกรรชัยไง
เออเออ
เห็นไหมมีน้องโอ้ย happy
อืม นะครับเอามากันเรื่องเครียดนิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ